สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่องมิสเตอร์เกมนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมและน้องๆนะครับเราจะมาทำพิซซ่ากินกันนะครับวันนี้ก็เครื่องของเราก็ครบครับ
สับปะรดห้วยมุ่น
มี สับปะรดห้วยมุ่นนะครับผมสับปะรดที่ขึ้นชื่อของจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับและมีไส้กรอกนะครับผม
หวานมาก ปูอัด
แล้วก็ปูอัด
แฮม
แฮมแล้วก็มีน้ำสลัดนะครับผมใช้แป้งพิซซ่าแบบนี้นะครับนี่
ใช่ ทีเด็ดทีเด็ด
ไม่ใหญ่มากแล้วก็ชีสครับผมขั้นตอนแรกก็ไม่ยากครับผมนี่เราทำกินกันเป็นประจำครับ
ปาดซอส
แล้วก็มีหม้ออบเตาร้อนอย่างนี้นะครับผมก็ทำได้แล้วกินพิซซ่าอร่อยอร่อยนะครับผมอยู่ที่บ้านได้เลยใส่ปูอัดลงไปปูอัดนี่หวานมากเลยนะครับ
ใช่
นี่ต้องกินกับวาซาบิ ทำง่ายมากเลย ใส่ชีสลงไปก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ นี่
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วครับผมนี่หน้าแต่ละคนก็เป็นแบบนี้นะครับอันนี้ของน้องนนท์นะครับ
นี่ของผม
ใช่
ส่วนนี้ก็คือของน้องมิกเดี๋ยวเราอบกันเลยครับไม่รอช้านี่ หม้อหนึ่งก็จะอบได้สองชิ้นนะครับข้างบนกับชั้นล่างใส่ลงไปเลย นี่ครับผม แล้วก็ตั้งเวลาครับ
อบ6 ชั่วโมง
6 ชั่วโมงเหรอ นี่ ตั้งเวลาโอ้โหน้องมิกตั้งแบบแรงเต็มพิกัดเลย
แล้วของผมอยู่ข้างบนด้วย
โอเคครับผมช่วงนี้ก็รอพิซซ่าสุกนะครับเดี๋ยวสุกแล้วเรามากินกันนะครับเดี๋ยวรอก่อนสักพักหนึ่งนะครับผมคุณผู้ชมตอนนี้ก็ใกล้จะสุกแล้วนะครับผมอันนี้ก็เอาออกมารอเพื่อนๆก่อนนะครับเพราะว่า เดี๋ยวให้อุ่นอีกทีนึง
จะไม่
ใช่
กินร้อนๆนะครับตอนนี้ก็นี่ของผมอยู่ข้างบนเป็นไง
ชีสยืด
ชีย้อย
ชีสยืดมากนี่ครับ
ย้อยด้วย
โหไม่เห็นเนาะ
ชีย้อย
ทั้งยืดทั้งย้อยเลย
ย้อย
อุ้ยสุดยอดครับผมหอมมากตอนนี้
เฮ้ย
เฮ้ยโต๊ะโต๊ะ
เฮ้ยเฮ้ย
นะ
โต๊ะโต๊ะโต๊ะเอ้ยเอ้ยเอ้ยฟื้
เฮ้ยเฮ้ย เออ
<laughs>
ดี
ของผมใส่ชีสเยอะไงนี่
ใช่พี่เกมใส่เยอะสุดเลย
ดูฝั่งนี้ ตอนนี้ก็สุกแล้วนะครับผมอาหารเลยครับ โอ้โห
นี่ของใครนะของนนท์
ของนนท์อันนี้ของนนท์ นี่ น่าทานมากครับผม เย็นหรือเปล่าอันนี้เย็นหรือเปล่า
ไม่เย็นนะครับร้อน
ไม่เย็นไหม
ไม่มันจะเย็นได้ไงเพิ่งเอาออกมาจากเมื่อกี้
เอาซอสใส่เลยซอสหั่นใส่อาริกาโน่ก็มีครับผมมีหมดครับสำหรับเครื่องพิซซ่า
หั่นอย่างนี้ดีกว่า
หั่นแบบไหนก็ได้
เพราะชิ้นจะได้
หอมมาก คุณผู้ชม
เดี๋ยวมันจะพุ่งไหมเนี่ย
ราดเลยครับ วนเลย
เพชร
มาเห็นล็อกแซบดิ
อาริกาโน่ก็มีครับ
อันนี้ใช่ไหมไม่ใช่ นี่ โอ้โห ไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้อยู่ได้อยู่
เป็นไง
อร่อย
อร่อย บอกแล้ว สูตรนี้อร่อยมาก ฟันก็เจ็บพิซซ่าก็อยากกิน <laughs> เนี่ยบอกว่าหายแล้วอะ
หายก็ไม่สนิท
หายไม่สนิทแต่ก็ยังกินได้อยู่โอเค
อันนี้ผงอะไรพี่เกม ปาปริก้า
อ่ะกินเลยครับผมเดี๋ยวผมรอ ผมกินทีหลังก็ได้
แซ่บ
จวนทุกคนกินด้วยอ่ะคนผู้ชมกินด้วย
มาครับคุณผู้ชม <laughs> ทำไมอันนี้มัน แปลกๆยังไม่รู้เนี่ย แซ่บ
สุดยอดเนื้อแบบ ไม่ใช่เนื้อดิ <laughs> หน้าแบบเยอะๆ
ใช่
ชีสแบบเยิ้มๆ
ชอบอันนี้อร่อย
อันไหน
เออ
ปาปริก้าเหรอเข้ากันเหรอ
ใช่ มันแซ่บเด็ด
พี่ไม่ค่อยได้ใส่นะ
อร่อย
สุดยอด อีกอันนั้นสุกยังอีกอันนี้ของมิกเหรอ
ฮะ
โอ้ดูชีส
พี่เกมเอาเทิร์นทุกคน เนี่ยเลย
แบนเลย
อันนี้ของมิกครับผมนี่ กำลังสุกชีสกำลังเยิ้มๆเลย
ลองใส่อันนี้
อันนี้ของพี่เกม
มันจะออกเผ็ดๆอ่ะ
อันนี้ของผมยังไม่สุกเดี๋ยวผมจะอุ่นอีก ผมจะทำให้แบบชีสยืดๆกว่านี้นี่ กินร้อนๆเพราะผมต้องกินคนเดียว กินหลายคนไม่ได้
ทำไมอ่ะ
จะหมดเร็ว
<laughs>
<laughs> ต้องให้น้องกินอิ่มก่อน อีกอันหนึ่งสุกแล้วเอาขึ้นมาเลยกินเลย
แต่มันจะร้อนนะ
สวยไหม
พี่คีบน่ะข้างหลังไอ้
น่ากินอยู่ครับผมนี่น่าทานมาก
ชีสเยอะมาก
ใช่ อย่าให้ความอุดปูดขึ้นมานะ
<laughs> ความอุดปูด
ใช้วิชามือเย็นสิ
ต้องใช้ความเร็วอ่ะ
จับ
ได้ไหมนี่
เลย วิชามือเย็น จับขึ้นมา
ดู ได้อยู่ได้อยู่อุ้ย
ก่อนจะได้กินก็เละนะครับผมมาเลยครับ วับ
ต้องรีบ
โอ้ชีสเยอะมาก
สีสัน น่าทานมากดูดิ
ทุกคนดู
เดี๋ยวเราชิ้นนั้นไม่กินก่อน
โอ้ คุณผู้ชมครับ หั่นเลยครับ
เอาชิ้นนี้ไป
เอาชิ้นนี้เอามา
ชิ้นเอาไปเลย
มันทับกันมันทับกัน
ดู
นี่ของผม
มาครับผมชิ้นละ10 บาทครับคุณผู้ชมขายครับ
อันนี้ของผมเอง
เอ้ย
อันนี้ใส่ไหมเนี่ย
เนี่ย
แต่ว่า10 บาทคุ้มนะ
กินเลยครับกินเลยครับ
เพราะว่า10 บาทคุ้มเลย
คุ้มดิ
หน้าคือแบบหน้าเต็มอ่ะ
สุดยอดอร่อยมาก ครบทุกอย่างเลยทั้งชีสทั้งแฮมทั้งไส้กรอก
สับปะรดด้วย
ใช่
ครบชุด
ครบอร่อย
อุ้ยร้อน
อื้อหือ
อื้อหือ
อร่อยมากทุกคน
นี
อื้อหือดึงยืด
่
อ๋อ
ดึงเย็นไปมันร้อน
<laughs> ดึงยืดโชว์หน่อย ชี้ยืดไหม อืมคำใหญ่เลยคำใหญ่ยืดยืด ดู เฮ้ยผมจะไม่ไหวแล้วครับผม ผมหิวมากตอนเนี้ย
ตั้งกล้องลงมาเลยพี่เกม
เราพี่สุกก่อนอีกแป๊บหนึ่ง
เขาจะกินคนเดียวไง
คนละอันไง
อ๋อ
คนละชิ้น
อื้อหือ
ร้อน
โอเคครับตอนนี้ของผมสุกแล้วตัวน้อยให้พี่เลย
ว้าว
อ้าว ยอด
เหม็นไหม้มาก
ฮึบ วางนี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันอยู่ใกล้กันมันอยู่ใกล้กัน
ร้อน
หมดเลยแหละหมดเลยครับ
เฮ้ยดูชีสดูชีส
โอ้ มีดอยู่ไหน
อยู่ฝั่งนู้นเหรอ
มีดอยู่ไหน
ฝั่งนี้ไม่มีอ่ะ เอามีดหาย
มาเร็ว
โอ้ดูหน้าพี่เกมอ่ะ
ดูนะ
ไม่หมายถึงอันนี้ไง
น่าดูนะ
ปูด
อ๋ออันนี้เป็น เขาแถมมาใช่ไหมพี่เกม
ไม่แถมครับเก็บไว้ตั้งแต่ไป
โรซ่า
กินตอนร้านอะเก็บไว้
อ๋อ
นี่ พอแล้วครับ ดูหน้าดูหน้า
ดูหน้าพี่เกมนะทุกคน
ดูหน้าพี่เกม
อื้อหือ
ร้อนๆอ่ะอร่อยมาก เนี่ย มันอร่อย เราทำเองเราใส่เครื่องเยอะ มันแบบ อร่อยมาก อันนี้เขาเรียกว่าหน้าอะไรนะฮาวายเอียนใช่ไหม
ฮาวายเอียนครับ พี่เวียกินอะไรครับพี่เวีย
กินพิซซ่าครับ
โอ้โห
<laughs>
ไปกินร้านก็อร่อยนะแต่อร่อยคนละแบบ
ใช่ ทำง่ายๆอร่อยที่บ้าน ทำกินเอง มาครับคุณผู้ชมครับ กินด้วยกันครับผมถาดสุดท้ายแล้ว มีคนละชิ้น
หลัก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 
อืม
คนละชิ้นพอดีครับ
ชิ้นบักเอฟเลยนะ
บักเอฟเลย
ว้าว
อุ้ย ตก
ผมขอชิ้นนี้
รู้สึกว่าหน้าพี่เกมจะแน่นสุดละ
หน้ามันเยอะครับ มันก็จะหลุดๆไม่ลุ่ยหน่อย
อื้อหือ
มาโบนมาเร็ว มาขึ้นมาเร็ว มา หลบคนหลบคนหลบให้หมานั่ง
เขา
คนเสิร์ฟน้ำหน่อยครับ
<laughs> คนเสริมน้ำด้วย มาเร็ว มาเร็ว มาลุก มา
มาเร็วขึ้นมาเร็วนี่มา
เร็วมา มานี่มา เร็ว อ่ะ เร็วเร็วเร็ว มา มาเร็ว นี่หมดเลยหนึ่งคำ หนึ่งคำ
<laughs>
เกลี้ยง
ยังมานอน
หนึ่งคำ ตอนนี้ผอมมากเลยครับผมเลี้ยงลูกแม่ลูกอ่อน เดี๋ยวคลิปต่อไปนี้นะครับผมจะถ่ายลูกของข้าวโพดให้ดูนะครับผม
น่ารักมากเลย
อัปเดตตอนนี้แบบวิ่งแบบซุกซนมากครับผม โอเคเดี๋ยวลาทุกคนไปก่อนครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ และพบกันในคลิปต่อไปครับ ลาไปก่อน สวัสดีครับ
ครับ